ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่อไอายจักเป็นจังใดบุนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่
ได้เปิดโอกาสให้สตรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนประเทศของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมือง การปกครอง หรือแม้แต่ด้านการพัฒนาประเทศ ในอดีตที่ผ่านมา ประเทศของเราก็มีสตรีที่มีความกล้าหาญมีความเสียสละหลายท่านด้วยกัน ที่เรารู้จักกันดีก็คือพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระศรีสุริโยไทย หรือแม้แต่ท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม ทุกท่านล้วนแต่มีความกล้าหาญเสียสละและมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติสร้างแผ่นดิน มาถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้ เราก็ยังมีสตรีที่มีความรู้มีความสามารถ มีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นผู้นำได้ ไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติ ในระดับจังหวัด หรือในระดับท้องถิ่น ในส่วนของอำเภอเทพสถิตของเราเองนั้น เราก็มีสตรีที่เก่งๆหลายท่านด้วยกัน พร้อมที่จะเป็นผู้นำ พร้อมที่จะช่วยกันขับเคลื่อนอำเภอเทพสถิตของเราให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เนื่องในโอกาสวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล ผมขอให้กำลังใจสตรีทุกท่านที่ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน และขอให้องค์กรสตรีของอำเภอเทพสถิตของเราประสบความสำเร็จในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในระดับตำบลหมู่บ้าน หรือในระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับชาติ
คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปให้หน้าซอยอีพอหน้านนหน้าลุ่มคือสีซุ่มดีเนาะกันได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ดสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ บ่แม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด หุ่นก็ได้ สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมบีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยพันแม่นมากผีกวนอยากกินฮอดกวนอายเอ้ยยำลึดอมลึด ลึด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  แล้วคืนเลยกันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ บ่แม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด หุ่นก็ได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมพี่ผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยพันแม่นมากผีกวนอยากกินฮอดกวนอายเอ้ยยำลึดอมลึด ลึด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  แล้วคืนเลยกันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด